ด้วยเวลาที่จำกัดเนี่ยอาจจะถามไปเป็นรายโครงการเลยนะฮะท่านก็
ยามหาเจษฎาบดินทร์นะคะ ค่ะ วงเงิน โครงการ บดินทร์ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ท่านผู้อำนวยการสำนักงานงบประมาณเขตที่ สิบหก เจษฎาบดินทร์ซึ่ง จัดในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย ของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีต่อฐานรากของจังหวัดนนทบุรีให้เกิดความเข้มแข็งครับโดยนำ ทุนทางประชาสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆครับรวมถึงการกำลังสูงและการแห่ทางน้ำทางบกการร่วมกับทุกภาคส่วนครับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในการจัดกิจกรรมนะครับแล้วก็มีการจัดแสดงแสงสีเสียงแล้วก็มีการจัดเพื่อคาดว่าจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากให้เกิดความเข้มแข็งและ
ชาวโรงงานกว่า สามร้อย คน สร้างรายได้ให้ผู้ประกอบการในห้าวันค่ะ แต่ปี หกแปดเนี่ยอาจจะขยายวันขึ้นนะคะ
นี่ก็คือเท่าปีหกหกนะแต่ตอนนี้ในกรณีที่ถ้าหากว่าเป็นประเด็นนี้เนี่ยแล้ว เดี๋ยวถ้าเผื่อจะเพิ่มนะถ้าเผื่อจะเพิ่มเนี่ยก็คง